สวัสดีค่ะ มาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆ Preeya chanel ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเฮ็ดไก่คั่วเค็มค่ะพี่น้อง เมนูควันหลงจากตรุษจีนเนาะค่ะ อันนี้ที่จริงนะ ตรุษจีนนะบ่ได้เฮ็ดค่ะพี่น้อง หนูแช่ฟรีซแข็งไว้ค่ะ ไก่ไหว้เจ้าเนาะค่ะ มื้อนี้หนูก็เลยสิมาเฮ็ดลงมื้อนี้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าไหว้แต่วันที่ 21 เนาะค่ะ ก็เลยแบบกับข้าวมันหลาย ช่วงตรุษจีนกับข้าวหลายนู่นนี่นั่น หนูก็เลยแช่ฟรีซช่องแข็งไว้ ก็เลยสิมาเฮ็ดไก่คั่วเค็มมื้อนี้ให้เบิ่งค่ะพี่น้อง อันนี้ไก่ต้มทั้งตัวเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหนูก็จะมาสับหัวสับปีกสับอิหยังออกให้เรียบร้อยก่อนนะคะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไป เพราะว่าการเฮ็ดไก่คั่วเค็มของหนูนี่ก็สิบ่คือหมู่ หรือพี่น้องก็สิเฮ็ดแบบคือหนูหรือบ่ก็บ่ฮู้ รอเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ก่อนจะลงมือทำก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้า ทั้งแฟนเพจแล้วก็ยูทูบนะคะพี่น้อง เอาละค่ะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตสับไก่ก่อนนะคะพี่น้อง ให้สิสับให้เบิ่งก็สิเสียเวลาค่ะ หนูก็สิสับแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหนูสิพาไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปจ้า เอาละค่ะพี่น้อง หลังจากหนูสับไก่แล้วเรียบร้อยเนาะค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะพี่น้อง หนูก็จะเอามานึ่งก่อนนะคะพี่น้อง บางคนนะคะก็จะเอาไปผัดเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าหนูต้องการให้มันแห้งอีหลี เป็นไก่คั่วเค็มแห้งๆค่ะ เฮาก็เลยต้องเอามานึ่งเพื่อให้น้ำไก่ออกอีกเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้คือสำหรับหนูเนาะค่ะ แต่พี่น้องบางคนก็ถ้าบ่มีเวลาหรือว่าบ่ชอบแบบแห้งคือพวกหนูกินกันนะก็บ่ต้องนึ่งค่ะ เอาไปผัดเลยก็ได้เนาะจ้ะพี่น้อง หนูจะนึ่งไก่ให้พอสุกประมาณ 10 นาทีค่ะ เราจะมาพามาผัดอีกรอบหนึ่งจ้ะ เอาละจ้าพี่น้อง หลังจากหนูนึ่งไก่ได้ 10 นาทีแล้วค่ะ หนูก็จะทำการผัดค่ะ ทีนี้เฮาจะเอากระเทียมลงไปเจียวผัดให้หอมเหลืองก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนน้ำมันเด้อค่ะ แล้วแต่เลยเด้อค่ะพี่น้อง อยากใส่มากใส่น้อยเนาะค่ะ อันนี้บ่โฟกัสเนาะค่ะ แล้วแต่ผู้ใดมัก มักมันหลายมันน้อย แล้วแต่เฮาเลยค่ะ แต่ว่าอย่าลืมว่าไก่ก็จะมีน้ำมันออกมาอีกนี่เด้อจ้ะ นี่ค่ะ พอเริ่มผัดกระเทียมเริ่มหอมค่ะพี่น้อง เราก็จะเอาไก่ใส่ลงไปเลย ไก่ที่เฮานึ่งเมื่อกี้นี่ค่ะ พยายามอย่าเอาน้ำมันใส่ด้วยจ้ะพี่น้อง เอาแต่ตัวไก่ใส่ นี่ค่ะ เหตุผลที่หนูนึ่งก่อนเพราะว่าน้ำมันจะออกมาเยอะแม่นบ่ค่ะพี่น้อง ทีนี้หนูบ่ต้องการน้ำมันค่ะ ต้องการแบบแห้งๆนะคะ เป็นจะต้มส้มใส่ใบมะขามอ่อนให้ค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ เปิดไฟแฮงเลยจ้ะ ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าไก่จะสุกดีจ้ะ สำหรับบางคนนะคะบ่กินแบบว่าแข็งแฮงนะคะพี่น้องค่ะผู้เฒ่านะคะคือบ้านหนูนี่ค่ะก็เติมน้ำลงไปจักหน่อยนึงค่ะพอท่วมไก่แล้วก็เคี่ยวอีกสักหน่อยนึงค่ะให้ไก่เปื่อยนะคะแต่ส่วนมากไก่ที่ไหว้เจ้าแล้วค่ะพี่น้องมันก็จะเปื่อยๆจืดๆเลยค่ะพี่น้องจะบ่คือไก่สดๆที่เฮาเฮ็ดกันนะคะ หนูก็จะเติมน้ำลงไปหน่อยนึงค่ะ อันนี้คือแบบว่า ความชอบส่วนตัวนะคะคือว่าอยู่นี่สกินไก่แบบเละเลยล่ะค่ะพี่น้องและที่นี่ถ้าเฮาบ่เติมน้ำลงไปบวกกับไก่แบบจังซี่นะคะมันจะแข็งนะคะแล้วคุณแม่ค่ะผู้เฒ่าแล้วกินบ่ได้ค่ะหนูจะเป็นต้องเติมน้ำลงไปแล้วก็ ผัดให้มันนุ่มก่อนค่ะค่อยสปรุงเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูขออนุญาตผัดไปเรื่อยๆจนมันได้ที่แล้วหนูจะพาปรุงอีกรอบนึงจ้ะ เอาละค่ะพอหนูผัดได้ที่แล้วจ้ะหนูก็จะเริ่มทำการปรุงก่อนอื่นก็จะใส่ซีอิ๊วค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวนี่หนูบ่ได้ตวงด้วยจ้ะพี่น้องหนูกะเอาตามใจเจ้าของเลยค่ะแล้วก็ตามด้วยผงปรุงรส เพราะว่าหนูจะบ่ใส่ชูรสนะคะพี่น้องหนูเลยใส่ผงปรุงรสแทนเพื่อให้มีความนัวนะคะ แล้วก็ตามด้วยซีอิ๊วดำ นิดนึงค่ะทำสี แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลนิดนึงนะคะบ่ต้องใส่หลายค่ะเพราะว่าอาหารแบบนี้บ่เหมาะกับการรสหวานค่ะ นะคะประมาณนี้ ใส่ลงไปค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ จ้ะ หนูก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะพี่น้องจนกว่าน้ำนะคะพี่น้องจะแนมเห็นน้ำเลยค่ะเห็นน้ำเนี่ยมันแห้งติดไปกับเนื้อไก่เลยค่ะเพราะว่าน้ำซอสที่เราปรุงไว้อยู่นี่ค่ะแล้วก็ถ้าเรามักเค็มกว่านี้ค่ะพี่น้องเติมซีอิ๊วไปอีกค่ะ ของหนูสำหรับหนูมีแค่นี้เลยค่ะสิบ่ใส่เกลือเนาะค่ะแล้วก็สิบ่ใส่ปรุงรสฝาเขียวจะบ่ใส่ค่ะใส่ซีอิ๊วแล้วก็ผงปรุงรสธรรมดาแล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยแค่นั้นเอาอยู่ค่ะซีอิ๊วขาวซีอิ๊วดำด้วยจ้ะ เอาละค่ะพี่น้อง กะบ่มีหยังเนาะค่ะ เดี๋ยวหนูสิผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าสิแห้ง แล้วหนูให้เบิ่งตอนมันแห้ง เพราะว่ารวมๆ แล้วก็คือเฮาหนูปรุงไปแล้ว ก็บ่มีอิหยังแล้ว ก็แค่ผัดให้น้ำแห้งแค่นั้นค่ะพี่น้อง แล้วหนูสิให้เบิ่งตอนที่หนูผัดแล้วเรียบร้อย อย่างอื่นบ่ต้องใส่แล้วค่ะ พอดีแล้วค่ะพี่น้อง แล้วล่ะจ้าพี่น้อง ไก่คั่วเค็มแสนอร่อยของหนูค่ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ เนาะค่ะ ขั้นตอนบ่ยุ่งยากเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับของหนูนี่สิเสียเวลาเคี่ยวแหน่หน่อยหนึ่ง เพราะว่าผู้เฒ่าเพิ่นกินบ่ได้เนาะค่ะ หนูรู้สึกว่าแต่ไก่ตัวนี้สิเป็นไก่พันธุ์เหนียว ไก่เหนียวค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เอามาเฮ็ดนี่เปื่อยได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ ก็เหมาะกับผู้แสผู้สาวคือพวกหนู พอกินได้ค่ะ ผู้เฒ่าก็กินได้ แต่หาเป็นเนื้อๆ ให้เพิ่นจั่งซี้ค่ะพี่น้อง รสชาติก็จะเค็มๆ เนาะค่ะพี่น้อง หวานนิดๆ เด้อค่ะ อย่าใส่หลาย เพราะว่าเมนูนี้บ่เหมาะที่จะเป็นหวานเลย เพราะว่ามันเป็นอาหารกับแกล้ม อาหารกินเล่นเนาะค่ะ หรือว่ากินกับข้าวก็ได้ แล้วแต่ถนัดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ หนูให้เบิ่งของหนู แบบของหนู สไตล์ของหนูค่ะ บ่ยุ่งยากค่ะ ผัดใส่ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ ผงปรุงรสหน่อยหนึ่งค่ะ ผู้ใดมีน้ำปลาก็ เอ้ย ชูรสก็ใส่ลงไปค่ะ แค่นั้นล่ะค่ะ แซ่บ ผัดให้เข้ากันค่ะ ขึ้นชื่อว่าไก่คั่วเค็มเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็ต้องเอาเค็มแหน่ค่ะ ให้มันเข้าไปในเนื้อในหนังจั่งซี้ค่ะ ค่อยสิแซ่บเนาะค่ะพี่น้อง เอาละค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ ที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้อง ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า เข้ามาเว้านัวหัวม่วน เข้ามากินข้าวร่วมพาในกันค่ะ มื้อนี้พามาเฮ็ดไก่คั่วเค็มตั้งแต่ไกลไปเจ้า แต่วันที่ 21 พุ้นละค่ะพี่น้อง เพราะว่าหนูเก็บแช่ไว้ ก็เลยมาผัดให้เบิ่งมื้อนี้เนาะจ้ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ มาค่ะ มาแซ่บๆ ด้วยกันค่ะ